สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึง Cleansing Water กันบ้างค่ะ และพี่ภัคมั่นใจว่าพี่ภัคยังไม่เคยเอามาทำเป็นวิดีโอรีวิวให้ทุกคนได้ดูเลยนะคะ ช่วงไหนที่พี่ภัครู้สึกว่าผิวหน้าอ่อนแอ ผิวหน้าบอบบาง หรือแบบว่า sensitive มากๆ พี่ภัคจะเอามาใช้ แล้วหลังๆมาช่วงเดือนหลังมาเนี่ยพี่ภัคใช้น้องเขาคือทุกวันเลยนะคะพอได้ลองใช้แล้วได้หยิบแล้วก็จะหยิบตลอดไม่เปลี่ยนเลยนะคะ นั่นก็คือ Dermaction Plus by Watsons ค่ะ เป็น Cleansing Water ที่อ่อนโยนมากๆนะ ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีน้ำมัน ไม่มีพาราเบนนะคะ ไม่มีสี เอส แอล เอส เอ เอช เอ ซิลิโคน ไม่มีเลย แต่ทำความสะอาดหน้าของเราได้อย่างสะอาดล้ำลึกจริงๆค่ะ ที่รักชอบใช้นะ จะมีสองสูตรก็คือเป็นสูตร Moisture Care ตัวนี้เนี่ยจะให้ความแบบหน้าชุ่มๆ ชุ่มชื่น คือเช็ดออกมาแล้วนะคะ เอาความแบบความเครื่องสำอางออกความมันบนใบหน้าออกไป แต่ไม่ทิ้งความแบบแห้งอ่ะ หน้ายังคงมีความชุ่มชื่นอยู่ แล้วก็แต่ว่าตอนเนี้ยพี่ภัคชอบตัวนี้มากๆ สูตรนี้มากๆนะคะ เป็นสูตร Hya C Bright and Glow เพราะว่าชอบความหน้าขาว ถ้าใครตามพี่ภัคกันมาเนี่ยจะรู้ว่าพี่ภัคเป็นคนหน้าดำกว่าตัว แล้วก็จะสรรหาทุกวิถีทางเลยให้หน้าขาวขึ้นกว่าตัว แล้วก็มาเจอน้องเขานะคะ ใช้เนี่ย ตัวเนี้ยพี่ภัคไปแลกซื้อมาแหละ เพราะว่าอย่างที่รู้ๆนะ เวลาที่เราซื้อของในวัตสันเนี่ย มันจะมีสิทธิ์แลกซื้อนู่นนี่นั่น แล้วก็ไปเจอเจ้าตัวนี้แบบซองนะคะ เออ พี่ภัคก็ไปแลกซื้อมา ใช้เนี่ยบอกว่าใช้แล้วเนี่ยไม่แพ้นะคะ เป็นสูตรที่อ่อนโยน ไม่แพ้ ตัวนี้ช่วยในเรื่องผิวหน้ากระจ่างใสค่ะ แล้วก็ผิวหน้าชุ่มชื่นด้วย อ่ะ เดี๋ยวเรามาเช็ดกันเนี่ยผู้พันทำเพลงนะ พี่ภัคจะใช้กับสำลีแค่สองแผ่นเท่านั้น โดยปกติแล้วอ่ะ พี่ภัคจะใช้ Eye Remover เช็ดตาเราออกก่อนนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็สามารถเช็ดรอบดวงตาได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าใครที่คัดเบ้าเยอะๆหนักๆ หรือว่าติดขนตาปลอมหรือปัดมัสคาร่าเยอะๆ อาจจะต้องใช้ตัว Eye and Lip Remover เช็ดก่อนหนึ่งรอบแล้วค่อยมาใช้เขานะคะ เขาจะให้ความสะอาดล้ำลึก แต่วันนี้เนี่ยก็คือแค่ลงสีที่เปลือกตาไม่เยอะ แล้วก็มัสคาร่าก็เหมือนจะหลุดออกไปหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะใช้เขาค่ะ ก็ได้มาแบบตอนจริงๆตัวนี้เขาให้ไปเทใส่ในขวดแบบนี้นะ แต่ว่ามันไม่มีไง ก็คือใช้ไปหมดแล้วส่วนมากก็ทิ้งขวดไปเลยนะคะ ก็เลย อ่ะ ไม่มีขวดสีนี้ก็เลยใส่แบบซอง ก็เลยใช้มาตลอด เวลาเทก็ให้ระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่า โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย ปากรูเขามันใหญ่ไง แล้วน้ำมันเป็นน้ำที่ใสไม่เหนียวเลยนะ ตัว Cleansing Water ตัวนี้นะ ก็เทลงบนสำลีสองแผ่นนี้แหละค่ะ เสร็จแล้วเราก็แยกออก แยกน้องออกมา แล้วก็โปะที่ใบหน้า เดี๋ยวจะให้ดูข้างหนึ่ง บนตาเนี่ยใช้ก็หลับตาแล้วก็โปะนับหนึ่งถึงสิบนะคะ ปาดปื๊ดเลยค่ะ มาเลยนะมาอย่างนี้นะ ดึงมาสคาร่าออกมา แล้วก็ตัวปรับเซียนอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนที่มีคิ้วครึ่งเดียวนะ แบบพี่ภัคเนี่ยนะ เราก็จะใช้พวก Magic Pencil อะเออที่ใช้แบบเป็นเป็นสีเป็นสีปากกาหมึกเงี้ย เอาออกยากใช่ไหมเดี๋ยวเราดูตัวนี้ว่าออกได้ไหม ก็ใช้แรงกดลงไปบ้างนะ ประปรายนะเออแล้วก็ ย้อนเส้นขนนะ เดี๋ยวเราดูกันว่าเป็นยังไง ลิป ครึ่งหน้าออกไปแล้วนะคะ แต่นี่ยังไม่ได้แบบไม่ได้เช็ดตรงนี้นะคะ ดูให้ดู น้องอ่อนโยนแต่ว่าไม่อ่อนแอเลยนะคะ น้องแข็งแรงดุดันมากกับเครื่องสำอางรองพื้นต่างๆ อันนี้คือปาดเบาๆนะคะ ที่ตาที่คิ้วที่ปากครึ่งหนึ่งหายไปหมดเกลี้ยงแล้วค่ะ ให้เราใช้ cotton bud เก็บงานหน่อยนะ เพราะว่าเศษอายแชโดว์มัสคาร่าอะไรอย่างเงี้ย มันติดอยู่เห็นไหมเราคิดว่าเราทำความสะอาดแล้ว มันก็ยังมีอยู่ ดูเนี่ยอ่ะมันยังมีอยู่ นี้ใช้ไปแค่หนึ่งแผ่น กับอีกข้างหนึ่งข้างหนึ่งนี่ก็คือไม่มีสีแล้วนะคะ ถ้าสำหรับคนที่ไม่ค่อยแบบ <coughs> แต่งหน้าแน่นๆ ลงรองพื้นแน่นๆอย่างเงี้ยลงรองพื้นบางๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ใช้แค่สองแผ่นนะสองแผ่นก็สี่หน้าก็พอแล้วอะ เนี่ยเช็ด เช็ด เช็ดที่คอด้วย เพราะว่าเวลาเราลงกันแดดเราก็ทากันแดดที่คอด้วยนะคะ เช็ดให้หมดเลยชงที่แบบว่า เออ ลงครีมกันแดดลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยไม่อยากให้หน้าเราอุดตันอ่ะ ก็ให้เราเช็ดด้วย cleansing water นะคะ ตัวนี้พี่ภัคแบบเฮ้ย แนะนำแนะนำเลยยิ่งเฉพาะสูตรนี้นะ ถ้าใครอยากที่แบบมีผิวหน้าที่ขาวกระจ่างใสนะคะ แล้วก็มีความชุ่มชื้นไม่แห้งตึงนะ ใช้ตัวตัวเนี้ย Hya C Bright and Glow ตัวนี้นะ เราจะบอกว่า มันดีมากเลยค่ะ คุณค่ะเขามีหลายสูตรมากเลยนะคะ เขามีทั้งสูตรแบบสูตรคนเป็นสิว สูตรหน้าหมองคล้ำสูตรคนผิวแห้งผิวมันมีหลายสูตรมากแล้วจะบอกว่าเจ้าตัวนี้นะ เป็นตัวขายดีของเขาเลยนะพี่ภัคชอบใช้ของเขานะจะเป็นแบบกันแดดแล้วก็อีกตัวเนี้ยคือแบบ <laughs> ดีมากๆ ราคาดีด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยลองพี่ภัคแนะนำให้คุณ ไปลองนะ แล้วจะรักชี้จนเป้าจะพุนหมดแล้วนะ